โอเคนะวันนี้ก็มีการจัดฉากนะโอเควันนี้นะผมจะมาพาทุกคนมารีวิวของของคุณชื่ออะไรไม่รู้เราอ่านตามนี้เลยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพา FC มาดูของกันนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยเย่ว้าวแล้วก็ชิ้นแรกกับอ่าหูอะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โห ทุกคนนะโอ้โหมันคืออะไรอ่ะ เสียดายเขาไม่มี Discord นะทุกคนผมทำเขาไม่ได้นะผมพิมพ์ยากด้วย ใครสำหรับที่รู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะบอกใต้คลิปด้วยนะโอ้โหกำลังโหลดอันนี้แค่ขานะ แล้วตัวอยู่ไหนนะ นะเดี๋ยวผมเอา jetpack ออกมาก่อนโอ้โอ้มันเริ่มใหญ่เรื่อยๆนะทุกคนก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นี้นะที่บอกให้ผมเนี่ยมาเล่นเกมอ่า Build A Boat นะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวมาไปก่อนก็ map นี้จริงผมเคยเล่นแล้วนะ อัดไปแล้วด้วยนะ map ต่อสู้เนาะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่นะครับ อันนี้นะ อ่ามันคืออะไรนะฮะ มันคืออะไรมันคืออะไรใช้งานยังไงนะครับทุกคน คือผมก็งงเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะฮะตัวอะไรนะครับอันนี้คือสายไฟหรือเปล่านี่ก็บวกขั้วลบนะนี่สาย Data บวก Data ลบนะเออไม่ใช่อันนั้นมันสาย ยู เอส บี โอเค อันนี้เหมือนเป็นทางลงนะฮะ มารีวิวถึงข้างในกันเลยอู้ติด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  โอ้มันก็เป็นหนึ่งรำคาญเนี่ยออกไปก่อนนะข้างหน้านี้เหมือนเดินมาได้ว้าวโคตรเฟี้ยวทุกคน มันเหมือนยานอวกาศอะโอ้อันนี้ก็ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับชื่อเขาบอกนี่ครับอ่า อะไรอ่ะ G-Man ชิ ซี เค คืออะไรอ่ะอ่านไม่ออกมันคืออะไรครับทุกคนโอเค อ๋อโอเคนะฮะก็แปดอ่า มาหนึ่งนะทุกคน อ่าเอาเปลี่ยนภาษาโอ้โหทุกคน
ดิส
นี่นะครับโอเคพิมพ์ไปแล้วเนาะโอเค ดูกันนะว่ามันใช้งานยังไงนะครับใบหนึ่ง ได้เลยนะโอเคเราก็นั่งดูนะเพราะว่าถ้าหากอ่าเขาให้เราขับเนี่ยมันน่าจะเจ๊งเป็นข้าวโพดแน่ๆนะฮะ เฮ้ยทุกคนมันร่วงละร่วงเป็นมะม่วงนะทุกคนโอ้โหว้าวนะฮะ โอเคอันนี้น่าเป็นที่ที่ให้เรายืนไม่ได้นะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มขยับแล้ววิแลกด้วยทุกคน คลิปนี้ผมอัดแบบว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ พี นะฮะเลยแหลกๆนิดนึงยังไม่มีการ์ดจอ ตามทุกคนเดี๋ยวผมมา โอเคนะมาละโอเคไปแอบปรับอันนี้นี่หน่อยๆนะฮะเมื่อกี้ปรับกราฟิกสุดเลยนะโอเคขอโทษด้วยแถมยังอัดแบบ Full เอช ดี ก็เอ่อนี่ครับเอ่อวางที่นั่งหน่อยเหรอเดี๋ยวผมวางเองก็ได้นะเปิดปิด Anchor เอา นี่นะครับ อ่าแล้วก็เอ่อ หนึ่งจุดห้า เค เป็นตัวสื่อสารกลางนะฮะ บอกเขาให้หน่อยว่า พาไปถึงเส้นไฟหน่อย ว้าวแล้วโอ้โหโอ้โหกิ้งกิ้งกิ้ง นะผมอยากให้เขาพาผมไปถึงเส้นไซมากแต่ว่าผมขี้เกียจพิมพ์นะเพราะว่าภาษาไทยในคอมเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะพิมพ์ยากมากๆโอเคทำไมมันทำไมมันหมุนแบบว่าไม่มีชีวิตชีวาเลยอะมันแบบว่าคือมันแบบขยับแบบไม่เดินนี่ไงเดินละ โอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนจะเป็นฮอนฮอน <laughs> ขออภัยทุกคนผิดครับหุ่นที่อยู่ในเรื่องอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยดูอ่ะ ข้างล่างก็โอ้โหมันแบบมันก็แบบแปลกๆดีนะโอเคเดี๋ยวไปต่อชิ้นต่อไปเลยครับไปดูกันเลย นะก็เนี่ยผมขอ spoil นิดนึงนะฮะโอ้โหนะผมเห็นแล้วโอเคครับผมขอ spoil นิดนึงครับมันคือหอไอเบี้ยวนั่นเองครับทุกคนโอ้โหนะมันเฟี้ยวมากเลยโอ้โหหอไอเบี้ยวนะมันเบี้ยวแบบเบี้ยวมากๆครับนี่คือสร้างจากประเทศ Made in China นะโอเค โอ้ใช้เวลาโหลดประมาณสองนาทีโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยเลยนะเพื่อให้เห็นความสวยงาม โอเคนะก็สำหรับหอไอเบี้ยวนะก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับเย้นะทำมาจากอะไรนะทำมาจากบล็อกไม้นะโอ้โหนะไม่แข็งแรงเลยโอ้โหข้างบนเป็นบล็อกอันนี้ด้วยครับผมบอกเลยว่าถล่มแน่นอน ข้างบนสุดเนี่ยมันจะเป็นอุ้ยที่นั่งชมวิวนะอันนี้ผมไม่เคยไปมาก่อนนะมันมีที่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคืออะไรทุกคนเอ้ยนั่งได้ทุกที่เลย เฮ้ยลงดิ เป็นเหมือนอะไรอะกล้องเหรอดูไม่ออกเลยเนี่ยว่ามันเป็นกล้อง อันนี้ประตูทางเข้านะโอ้ข้างในมีโต๊ะนะฮะที่โล่งมากนะฮะก็ ข้างนอกก็โอ้โล่งโจงนะโอเค ออกไปกันนะไปดูชั้นล่างกันก่อนนะ โอเคนะลงไปดูชั้นนี้นะเป็นชั้นที่ทำมาจากอิฐนะฮะโอ้โหหนักเป็นกิโลตันนะฮะเป็นล้านตันเลยผมบอกเลย แต่จะสวยนะผมชอบทำกี่วันไม่รู้กันอันนี้โอ้โหเนี่ยข้างบนเป็นอะไรนะเป็นอิฐข้างล่างเป็นไม้โอ้บอกเลยครับถล่มแน่นอน ไม่เหลือ ข้างล่างก็จะมีแต่กล้องส่องทางไกลนะฮะโอ้โหเฮ้ย มีพูด้วยเฮ้ยผมลืมปรับไปตอนคืนแย่แล้ว Daylight โอเค โอ้ my god อู้ เฮ้ยตอนคืนผมรู้สึกว่ามันจะสวยกว่านะครับ เป็นยังไงผมขอผมกลัวทุกคนรำคาญนะผมทำให้ jetpack ผมนั้นมาล่องหนไปก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนจะมึนหัวโอเค ว้าวนี่ครับนี่คืออู้สภาพตอนกลางคืนแบบอู้ อาร์ ที เอ็กซ์ off นะโอ้โห จุดพลุหน่อย เออแหละนะผมรอชมอยู่ นี่แล้วโอ้โหว้าวนะ อาร์ ที เอ็กซ์ on นะฮะทีนี้ off อยู่นะโอ้ my god สวยงามมากๆโอเค ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับหอไอเบี้ยวนะฮะไม่ใช่หอไอเฟลนะหอไอเบี้ยวโอ้ my god โอเคครับเดี๋ยวไปอันต่อไปกันเลยเย่อ่านะครับอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วมั้งนะฮะโอเคโอ้โหนี้ เห็นจากรูปทรงเนี่ยผมไม่ spoil ดีกว่าโอเคนะก็นี่ครับอันต่อมาคือโอ้โหนะฮะมันเป็นเรือแบบคล้ายๆเรือแบบคล้ายๆทรงรูปทรงคล้ายๆไททานิกนะแต่ว่าเหมือนไททานิกที่มันไม่ไทยเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน เล็กอยู่นะเอ้ยยังโหลดไม่เสร็จปะเนี่ย เออมันยัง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 โหลดไม่เสร็จนี่หว่า เสร็จไม่เสร็จไม่รู้โอเคเริ่มอัดเลยนะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นเรือนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในกันนะโอ้ my god ข้างในนี้ มันเป็นห้องโถงนะโอ้โหใหญ่มากข้างในมี มีนะครับมีพัดลมเหรอหรือตะเกียง อะไรไม่รู้นะตะแกรงห้อยหัวหัวอยู่ นะก็มันไม่น่าเอ้ยมันยังโหลดไม่เสร็จเลยอะผมรีบอัดเกินนะเพราะพอดีผมรีบนะฮะขี้เกียจตัดต่อ gaming โอเค อันนี้ประตูอ่ะประตูทางเข้า โอเคแต่เข้าไม่ได้แล้วไปห้องห้องห้องปลอมหมดเลย อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะโอ้ my god นะอ่างอาบน้ำที่ลงไม่ได้นะเอ้ยลงได้นี่หว่านี่ไงโหลดเสร็จแล้ว เป็นไงทุกคน โอเคแล้วต่อนะเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องทางอิเล็กตรอนนิดนึงครับโอเคห้องนี้เป็นห้องแบบว่าคล้ายๆห้องพักของผู้ป่วยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้องห้องห้องคล้ายๆห้องพักของผู้เข้าชมนะเออ ผู้ป่วยอะไรทีเดียว ข้างล่างมันมีอะไรด้วยไม่มีอะไรมั้ง นะก็สำหรับเรือ <laughs> ขอไปที่เรือนะก็สำหรับเรือคันนี้ใหญ่นะ ใหญ่มากๆเลย เอ้ยไอเดียนี่สวย ที่วางเรืออันนี้อะไรอ่ะใบพัดแบบทองคำแท้ร้านกระหลัด อันนี้เป็นห้องเป็นห้องไปโอ้ทำทุกห้องเลยนะขยันนะเนี่ย นะอันต่ออันข้างล่างเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นห้องโล่งๆเหมือนเป็นห้องลอยนะครับเป็นห้องเอาไว้ทำให้มันแบบลอยได้ เอ้ยเดี๋ยวรถเทสลาใคร นะโอเคก็ ทุกคนได้ยินเสียงเพื่อนเราไหมเทสลาเราโอเคชัดเลยนะฮะว่าเทสลาใคร อันนี้เป็นทางขึ้นทางลงนะอ่ะเดี๋ยวลงมาดูชั้นล่างที่ก็หมดแล้วนะก็ สำหรับวันนี้ผมให้เต็มสิบผมให้ ผมให้ เก้าล้านเพราะว่ามันดูแบบว่า มันก็ใหญ่แล้วแบบมีมีความขยันนะแต่ว่า รายละรายละเอียดอาจจะยังไม่เยอะมากนะแต่ละห้องนี่ค่อนข้างโล่งนิดนึงนะผมอยากให้เติมแบบว่าอะไรแบบพวกตรงพวกเตียงอะไรเงี้ยถ้าหากมันเป็นเรือแบบว่าเรือแบบว่าสำราญเรือแบบว่าท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ต้องมีที่ให้อ่าผู้เข้าชมพักด้วยไงเออมีแต่ที่นอนเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โอเคครับไปดูต่อไปเลยเย่ โอเคครับอันต่อมาอันสุดท้ายจริงๆแล้วนะ แต่ยังไม่ท้ายสุดคือเหลือของผมอีกอันเดียวเองนี่อะไรอะ มินิเอ้ย ซีนินึกว่ามินิ ซีนิเอ็มเอคืออะไร ticket ตั๋วเหรอ นี่มีตู้กดน้ำนะฮะ ข้างในนี้อ๋อเป็นโรงหนังนะโอ้โห เฮ้ยขยันอยู่เหมือนกันโอ้โหมันเป็นห้างเลยเหรอ อ่ะละครเรือคืออะไรอ่ะ ไม่น่าใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนมันเป็นเหมือนเอ้ยมีลิฟต์ด้วยลองใช้ลองดูหน่อย ลิฟต์ airline ตายยกลำ ไม่ทำงานโอ้ยยังโหลดไม่เสร็จนี่หว่าเออว่ะ View of my store นะเป็นร้านขายของนะเอ้ยมีเลโก้นะเดี๋ยวไม่มี เค เอฟ จี เอ้ยไม่ใช่ เค เอฟ ซี ไปนึงนะทุกคนอ่ารอมาโหลดเสร็จก่อนโอเคนะก็มาแล้วนะโอเคอันนี้เป็นลิฟต์นะโหลดเสร็จแล้วลองใช้ลองดู เอ๊ะ มันลิฟต์หรือสวิตช์ไฟ อ้าว สวิตช์ไฟหรอกเหรอ อันนี้คืออะไรทุกคน อันนี้เอ้ยเฟรนช์ฟรายว่ะอันนี้ผมชอบกินอร่อยเวอร์นะแต่ชอบกินอะไรอะ เค้กเหรอไม่รู้ผมอ่านถูกไหม อันนี้อะไรทำไมมันเป็นเหลี่ยมแบบนี้โอเคช่างมันเถอะ อ่า อันนี้ร้านขายเสื้อผ้านะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบร้านขายเสื้อผ้าของเขาเท่าไหร่เพราะว่า ผ้ามันเหลี่ยมเกินไปเนี่ย โอ้โหแทงคนตายได้เลยเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย หยอกหยอกนะ ผมล้อเล่น อันนี้อุ้ย เมาส์ผมค้าง โอเค อันนี้เป็นพิซ พิซซ่าฮัทนะ แล้วก็ฮอทดอก แล้วก็ซูชินะฮะ โอ้ my god นะครับ อื้อหือ แต่ผมอยากกินพิซซ่ามากกว่าเพราะผมชอบชีสนะสำหรับใครที่อยาก donate ชีสมาให้ผมนะ สามารถ donate มาได้ที่ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งสามหนึ่งเอ้ยไม่ใช่แล้ว อันนั้นมันเงิน โอเค อันนี้อะไรอะไอเคียนะฮะ คล้ายๆห้างไอเกียนี่อะไรอะ บล็อกคอตหรอ มันคืออะไร มันเป็นร้านขายของเล็กๆโอเค อันนี้เป็นร้านเลโก้นะครับ ตามสไตล์ Roblox นะฮะ โอ้โห โย่เลโก้หนึ่งร้อยบาทนะฮะ เราผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเล่นเล่นเลโก้นะ เพราะว่ามันราคาแพงมากนะ ผมว่าร้อยบาทเนี่ย ซื้อซื้อสองกล่องเหรอ สองกล่องสามกล่องนี่ก็ซื้อคอมมือห้าได้เครื่องหนึ่งนะ โอ้ใช้ได้อยู่นะราคา อันนี้มันเป็นแบบว่าร้านที่แบบว่าทำให้เราแบบร้อนจัดนะ เอ้ยนี่อะไรอะน้ำพุเหรอ ไม่มีอะไรโอเค อันนี้เป็นอะไรอะทุกคน อันนี้ iPhone นะฮะ เนี่ยใช่ไหม ใช่ iPhone นะฮะ ปกติมันต้องแบบ I P H O N E นะ แต่ว่าเหมือนเหมือนสลับกัน โอเค อันนี้เป็นอะไรอะเออ นี่แหละ iPhone ที่มันเป็นหินนะ โอ้ my god นะ อันนี้เป็นร้านขายนะครับ โอ้โห เรียกว่าระเบิดทิ้งได้เลยเนี่ย อันนี้ก็ฟูชนะฮะ อาหารนะ อีกฝั่งข้างหลังนี่อะไรอะ M คาเฟ่นะฮะ เป็นคาเฟ่เหรอ คาเฟ่ไม่รู้เหมือนกัน ผมอาจจะอ่านไม่ออกก็ได้ มันเขียนว่าอะไรคนนั้นเนี้ย ผมอ่านไม่ออกนะ ตอนแรกผมอ่านว่าคาเฟ่แต่มันไม่น่าใช่เปล่าวะหรือว่าใช่ ใครที่รู้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย อันนี้เป็นเหมือนคอมที่ขี้เกียจทำแบบขั้นสูงสุด โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ทีเชิ้ตนะ เป็นเสื้อตรงกลางตัว โอเค นี่อะไรอ่ะ อ๋อแบบว่าเป็นแบบพวกดูร้านอะไรพวกเนี้ย อันนี้โอเคนะไปดูร้านร้านแบบโดยรวมข้างนอกกันดีกว่า โอเคเนาะ ร้านโดยรวมข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โห เหลี่ยมมากนะ แบบโคตรเหลี่ยมแบบเหลี่ยมแบบเหลี่ยมปึกเลยอะ โอ้โหนะครับ รถเทสลาใครละ หยอกหยอก อันนี้เป็นแบบกระจกที่กันแรงกระแทกนะฮะขั้นสูงสุด โอเค หมดแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะสำหรับใครชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เอ้ยอย่ากดแชร์นะคนอย่าเด็ดขาดนะฮะ ก็กดแบบกดไลค์กด subscribe ก็พอละโอเคแล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกัน คอมเมนต์นะฮะอันนี้รถของฉันรถอันนี้รถรถเทสลาของหนึ่งร้อยห้า เค นะฮะ เฮ้ยนะโอเคไปปิดคลิปละ bye ขี้เกียจตัดต่อ gaming